เซอร์ไพรส์น้องมาดา สุขสันต์วันเกิด น้องมาดา น้องมาดา เอาอย่าไปรีไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลย โอ้ยจะเป็นลมเลย โอ้ย ตายตายตาย สุขสันต์วันเกิดน้องมาดาโว้ยอย่าไปกินเทียน เอาแม่ตัวใจพร้อม
ไปล่ะ
แม่ตัวใส่อีหลาพร้อม
แม่คืออีลา อีลาที่ตดน่ะ อีลาตดมันวะ
โอ้
มันเกิดเอื้อขอให้อยู่แม่
วันเกิดคือโตด
วันเกิดโต๊ด สุขสันต์วันเกิดน้องมาดา10 กันยา
ติดกันยาบอ
แซ่บบ่
จ้ะ
ไม่ให้พ่อซิมเนี่ยเด้อ โอ้เป็นแต่แซ่บปะ
ฝนก็มืดมากมืดมากหน่อย
น้องมาดากินครีมสีขาวๆพ่อจะกิน อะไรเนี่ยเยลลี่เหรอ สีแดงเนี่ย
อือฮึ
โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ตามนั้นแหละ <laughs> สุขสันต์วันเกิดน้องมาดา ป๊าดคือได้เค้ก กินได้ปะน้องมาดาไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่
เดี๋ยวไปแจกไป
ต้องอร่อยแน่ๆ เอาเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ยังบ่หมด
เอาแต่จงแน่จงแน่ โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ปะ <laughs> คือบ่เอิ้นแม่มากินน้ำแหน่ แม่เคี่ยวหมากอยู่ โอ้ย เดี๋ยวแฟนคลับสิเห็น <laughs> ยิ้ม ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
ถ้าไอ้จะร้องไป
เยี่ยมไปเลย เป็นตาแซ่บแท้ เหมือนแล้วเหมือนแล้ว ได้กินบ่น้อเนาะ
ยังเหมือน
สิเหมือนแล้ว ได้กินบ่เนาะ มันเหมือนแล้วบ่ โอ้ย จงแน่จงแน่
ง่ามันอยากกันไงกู
อ๋อมันเหลืออยู่ เป็นตาแซ่บเว้ย เอาเฮียซ้ำ <laughs> ต้องอร่อยแน่ๆน้องมาดา 9.9 อะไรนะน้องมาดา เอาอย่าไปเสียใส่เห็นอย่างเทียนเนี่ย
Happy birthday
พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้วไปก่อนนะ